สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เอาเรื่องเล่า จากไพ่ยิปซีมาฝากทุกคนกันเช่นเคยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มฟังเรื่องเล่าเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการกด Subscribe กดไลค์นะคะ รวมไปถึงคอมเมนต์ต่างๆนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีต่อกันมากเลยนะคะ วันนี้มาในแนวความรักความสัมพันธ์เช่นเคยเนาะ รับชมรับฟังเป็นแนวทางนะคะ หรือฟังเพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใบแรกเลยนะคะ ในสิ่งที่ไพ่จะสื่อถึงคุณคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใบแรกเราได้1เหรียญนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ นิ่งๆนะคะ แต่ว่าจริงจังหนักแน่นนะ ถ้าดูแล้วนะคะ1เหรียญมันสื่อถึง การเริ่มต้นนะคะ ถ้ามองเรื่องความสัมพันธ์ก็คือเป็นการเริ่มต้นในส่วนของความสัมพันธ์นะคะ เริ่มต้นอย่างไรต่อเอ่ย8เหรียญนะคะ การเริ่มต้นเนี้ยนะคะ มันสื่อถึงว่าเป็นการเริ่มต้นด้วยดีนะคะ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เพราะ8เหรียญมันสื่อถึงว่าทั้งคุณและเขานะคะ ถ้ามองดูคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านมามองว่า จริงจังนะ คือให้ความใส่ใจดูแลกันมาเรื่อยๆแหละ แต่มันก็ไม่ได้แบบเป็นในลักษณะที่หวือหวา คือมันเป็นในลักษณะที่แบบ บางทีมันอาจจะเริ่มมาจากความเป็นเพื่อนกันก็เป็นได้นะคะ มองว่ามันมีไพ่ เหรียญขึ้นมา2ใบต่อเนื่องกันนะคะ มองว่าคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยน่าจะเป็นชาวธาตุดิน คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนในลักษณะที่แบบถ้าดูแล้วคือนิ่งๆนะคะ เวลาที่เขาจะคิดหรือว่าทำอะไรทีอ่ะ เขาค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการคิดตัดสินใจนาน เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะพูดคุยอะไรกับเขาคนคนนี้ในการที่จะตัดสินใจหรือทำอะไรบางอย่าง คนคนนี้จะใช้เวลาในการคิดนานนะคะ คิดแล้วคิดอีก ทบทวนแล้วทบทวนอีกนะคะ ด้วยความที่หนึ่งล่ะ เขาไม่ต้องการที่จะเอาเปรียบสองล่ะ เขาอยากจะให้ทุกๆการตัดสินใจ มันเป็นการตัดสินใจในลักษณะที่แบบยุติธรรมสม่ำเสมอ สม่ำเสมอก็คือเทียบเท่ากันอะเท่าเทียมกันเนาะในระหว่าง การตัดสินใจทุกๆเรื่องในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือในลักษณะของคนคนนี้เนาะ คนธาตุดินหนักแน่นนะคะ นิ่งๆหน่อย แต่ว่ามันก็จะมีในลักษณะที่แบบเวลาตัดสินใจอะไรก็คือจะใช้เวลาคิดนานหน่อยนะคะ กว่าที่จะตัดสินใจกว่าที่จะแบบ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ คือจะซื้ออะไรทีจะทำอะไรทีนี่คือต้องเผื่อเวลากับเขาคนคนนี้เยอะๆหน่อยนะคะ มาดูต่อมานะคะThe Justice นะคะ เป็นพลังงานของชาวราศีตุลนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลก็เป็นได้นะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ มองว่าตัวนี้มันเป็นพลังงานเหมือนกับเป็นช่วงระหว่างที่คุณรอ นะ รอนี่แหละ รอชาวราศีตุลนะ รอชาวธาตุดิน ในการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ ว่าจะมีการวางแผน เอายังไงต่อกันดีในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้คือคนคนนี้เขาอาจจะนิ่งเงียบอยู่เนาะเขายังไม่ได้แบบให้คำตอบหรือว่า มี feedback อะไรกับคุณ ซึ่งคุณเองก็จะอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบคือรอพูดรอคุยรอการตัดสินใจว่าเอ๊ะจะยังไงต่อไปดี แต่ไพ่มันก็ไม่ได้ขึ้นในลักษณะที่แบบมีปัญหาหรืออะไรกันนะคะ มองว่ามันเป็นในเรื่องของที่แบบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาเริ่มต้นมาด้วยดีแหละ มันอาจจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะ ความที่มีความผูกพันเนาะมีมิตรภาพดีต่อกัน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งๆไม่หวือหวา ดูแล take care กันมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงสภาวะหนึ่งนะคะ อาจจะต้องมีการตัดสินใจบางอย่างร่วมกันเนาะ ซึ่งตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่คุณรอการตัดสินใจของเขาอยู่ก็ได้ เขาคนนั้นอาจจะยังนิ่งเงียบยังไม่ได้ให้คำตอบ หรือว่ายังไม่ได้ feedback อะไรกับเขา เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาส่องความรู้สึกของเขาคนนั้นดีกว่าเนาะ ว่าความนิ่งเงียบของเขาที่คุณรออยู่ เขากำลังคิดอะไรอยู่ในตอนนี้เนาะ มาดูใบแรกกันค่ะ The Judgment นะคะ คนคนนี้ก็กำลังไตร่ตรองนะพอพูดถึงการคิดการไตร่ตรองก็ไตร่ตรองมาทันทีเลย ก็อาจจะเป็นคนที่เกิดวันพฤหัสก็ได้นะคะ ราศีตุลเกิดวันพฤหัสอาจจะเป็นชาวธาตุดินเนาะ คนคนนี้นะคะ เหมือนเขามองว่าการตัดสินใจครั้งนี้สำคัญยิ่งนัก นะคะ ในมุมมองเขาเนาะ คือแบบว่า ต้องใช้เวลางั้นรอหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่าจะยังไปต่อกับเขานะคะ แล้วมันเป็นการตัดสินใจที่สำคัญ เหมือนก็ให้ความสำคัญนะ กับการตัดสินใจครั้งนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องให้เวลาเขาหน่อยแล้วกันเนาะ มาดูต่อ สี่ถ้วยนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกว่า ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นการตัดสินใจเนาะ แต่มันเป็นความรู้สึกพลังงานของเขา เขารู้สึกว่าไอ้การตัดสินใจครั้งเนี้ยนะคะ มันก็ยังไม่ใช่สำหรับเขาอ่ะ ถ้าเป็นการตัดสินใจซื้อของ สิ่งใหญ่ๆ หรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นการตัดสินใจร่วมกันนะ มองว่า คนคนนี้นะคะยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่โดนนะ หรือถ้าจะพูดถึง ความมั่นคงการพัฒนาในความสัมพันธ์คนคนนี้ก็คือยิ่งจะต้องใช้เวลาในการตัดสินใจนานนะเพราะความรู้สึกเขามันเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันยังไม่ใช่อ่ะฉันยังอยากแบบ ที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่อะไรประมาณนั้นคือมันยังไม่โดนพูดง่ายๆขอเวลาคิดอีกหน่อย คิดอะไรดูสิ เด็กถือ ถ้วยนะคะ มองว่าคนคนนี้เหมือนเขารู้สึกว่า เขายังมีสิ่งอื่นที่เขาอยากจะทำอยากจะเรียนรู้อะไรประมาณนั้นนะถ้าดูแล้วนะคะ คือถ้าคุณรอการตัดสินใจจากเขาอะขอให้เวลาเขาหน่อยแล้วกันเนาะเพราะเขามองว่าการตัดสินใจครั้งนี้ในเรื่องที่คุณรอพูดคุยกับเขาอยู่อะ เขามีความรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่มันยังไม่โดนใจ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้บางทีมันอาจจะไม่ตรงใจคุณก็ได้เนาะแต่เขาก็มีความหวังนะคะว่าการตัดสินใจครั้งนี้นะคะเหมือน เขาอยากจะให้มันแน่ใจว่า ถ้ามันเป็นการตัดสินใจเริ่มอะไรบางอย่างนะ ถ้าสื่อถึงชัดเหมือนแบบตอนนี้อาจจะคบกันเป็นแฟนอาจจะมีการตัดสินใจในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกันหรือการเข้าไปในลักษณะที่แบบพูดคุยกับผู้ใหญ่ นะอาจจะเป็นการมั่นหมายหรืออะไรประมาณนั้นที่แบบมันดูแบบมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิมคนคนนี้จะต้องใช้เวลาคิดนานอยู่นะคะเหมือนเขารู้สึกว่าจุดนี้ถ้ามองดูบางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าเขายังไม่พร้อมในการที่แบบ จะลงหลักปักฐานบางทีมันอาจจะสื่อถึงถ้ามองถึงสถานะการเงินอะไรตรงเนี้ยคือเขาอาจจะมองว่ามันยังไม่ใช่จุดที่แบบพร้อมสำหรับเขาอะ ในเรื่องของการเงินการงานหรือว่าความมั่นคงทางฐานะมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เขาจะต้องคิดก่อนว่าเฮ้ย ฐานะทางการเงินฐานะทางการงานหรือว่าความมั่นคง ทางเศรษฐกิจในตัวเขาเองอะเนาะ บางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าเขายังไม่พร้อมก็ได้ซึ่งเขาอยากจะแบบให้มันเริ่มต้นด้วยแบบ เริ่มต้นด้วยดีอะถ้ามองดูอะนะคะตรงนี้มันอาจจะสื่อถึงเขายังไม่พร้อมทางในเรื่องของสถานะทางการเงินก็เป็นได้นะคะมาดูต่อ เนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคิดนะ คิดเยอะคิดให้รอบคอบคิดอย่างรอบด้านเพราะเขาเป็น คิงเหรียญเนี่ยเพราะเขาเป็นดูแล้วเขาน่าจะเป็นชาวธาตุดินนะ ทำอะไรคิดนานคิดเยอะให้เวลากับเขานะคะเวลาที่จะพูดคุยตัดสินใจอะไรบางอย่างยิ่งเป็นในเรื่องของการลงหลักปักฐานการสร้างความมั่นคงหรือความ ในเรื่องของความคืบหน้าในการพัฒนาความสัมพันธ์คนคนนี้นะคะเขาจะใช้เวลาในการคิดนานมากเนาะถ้ามองดูบางทีเขาอาจจะสื่อถึงว่าตอนนี้สถานะทางการเงินความพร้อมในเรื่องของงานเงินเขายังไม่มีความพร้อมคือยังไม่เป็นที่พอใจสำหรับเขาอะเนาะมันสื่อแบบตอนนี้คือเหมือนเขายังไม่พร้อมเขาอยากที่จะเริ่มต้นด้วยแบบว่าเป็นการเริ่มต้นที่แบบคือไปอย่าง smooth นะไม่มีอะไรติดขัดเนาะถ้ามองดูแล้วคนคนนี้น่าจะสื่อถึงว่าในเรื่องของ สถานะทางการเงินการงานที่แบบเหมือนเขารู้สึกว่ายังไม่พอใจณจุดนี้เขาถึงแบบเพราะว่ามันเหมือนแบบพอไม่พอใจเพราะความรู้สึกลึกๆเขาคือแบบอยากให้แบบมันเริ่มต้นถ้าเกิดว่าลงหลักปักฐานแล้วก็คือไม่อยากให้มันมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามองนะถ้าดูแล้วคือน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานที่อยากจะให้มันมีความมั่นคงก่อนถึงต้องคิดเยอะคิดหนักคิดนาน คิดการใหญ่ <laughs> ประมาณนี้ <laughs> คิดนานนะคะคือในลักษณะคนคนนี้มาดูต่อนี่ไงนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่คนคนนี้เริ่มก็คือเป็นในเรื่องของขอ สร้าง ความมั่นคงทางการเงินทางฐานะก่อนนะ อะไรประมาณนี้อันนี้คือในความคิดของเขาเนาะ เพราะในความคิดของเขาอะนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังรอการตัดสินใจนะคะร่วมกันกับเขาคนนี้อยู่เขาซึ่งอาจจะเป็นชาวราศีตุลนะคะผู้ที่เกิดวันพฤหัสก็เป็นได้ณจุดนี้ฐานะทางการเงิน ฐานะทางการงานเขายังไม่มั่นคงมันยังไม่พอใจนะจุดนี้เขาอยากที่จะ เวลาที่ลงหลักปักฐานสร้างครอบครัวแล้วอ่ะไม่อยากให้มีปัญหาในตรงจุดนี้เขาถึงต้องคิดอย่างรอบคอบเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันเหมือนกับเป็นช่วงที่เขาจะต้อง สร้างเนื้อสร้างตัว เก็บเงินสร้างฐานะนะคะขอให้ให้เวลาเขาหน่อยอะไรประมาณนั้นเนาะถ้าคุณรอคำตอบ ในการตัดสินใจกับเขาคนนี้นะคะอาจจะต้องใช้เวลารอเนาะถ้าคุณมั่นใจในตัวคนคนนี้นะคะ คุณจะ ต้องให้เวลาเขานะคะไม่เร่งรีบไม่รีบร้อนไม่เร่งรัดไม่ไล่ล่านะคะอันนี้สำหรับคนคนนี้เนาะที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะมาดูต่อ นี่ไงนะคะเพราะดูแล้วเนาะ The Hermit นะคะมันเป็นพลังงานที่เหมือนเขาแน่ใจแล้วนะว่าความรู้สึกที่เขามีอ่ะมันก็คือคุณนี่แหละนะคะเวลาที่เขาอยู่คนเดียวเขาก็คิดนะคะเหมือนในหัวเขามีความคิดตลอดนะคะว่า เขาอ่ะจะต้องทำอะไรเพื่อที่แบบจะสามารถที่จะสร้างความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าการเงินเนาะแต่ถ้าถามถึงความรู้สึกเขาอ่ะนะคะตอนนี้ความรู้สึกเขาคือเขารู้แหละนะคะว่าจริงๆแล้วคือ เขาต้องการคุณเขามีคุณแหละแต่ขอให้ ให้เวลากับเขาในการที่เขาจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะนี่คือในสิ่งที่คนคนนี้บอกเนาะมันเหมือนกับความรู้สึกเขาอ่ะเขารู้เขาตระหนักดีว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณแต่เขาอาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะมาดูต่อ นี่ไงนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ ความมั่นคงนะคะ ถ้ามองถึง ความรู้สึกของคนคนนี้นะคะ เขาหรือเธอที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาเป็นคนที่รักแล้วอ่ะรักจริงนะ ถ้ามองดูจากหน้าไพ่ที่เชื่อมโยงกันนะคะ เป็นความรักที่จริงใจแล้วก็รักบริสุทธิ์ และต้องการที่จะใส่ใจดูแลแหละ ช่วงนี้ที่เขารู้สึกว่ามันไม่พอใจมันไม่พร้อม มันน่าจะเป็นในเรื่องของการเงินสถานะทางการเงินการงานของเขา ที่เขาอยากจะสร้างหลักปักฐานให้มันมั่นคงมากกว่านี้ ก่อนที่จะเอาคุณเข้ามาเป็นคู่ชีวิตกับเขานะ ถ้ามองดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ดูแล้วคือเขาจริงจังแหละนะคะ ในลักษณะของเขาเนาะ ทีนี้มาดูต่อนะคะว่าจะยังไงต่อดี นี่ไงนะคะ คือเป็นในสภาวะที่เหมือน เขามองถึงอนาคต นะคะ สองไม้เท้ามันเป็นในลักษณะที่คิดว่า จะทำยังไงต่อไปดี เหมือน ยิ่งคุณรอคำตอบจากเขาอยู่ใช่ไหม คนคนนี้ก็สื่อเป็นในลักษณะที่แบบว่า เอ้ย คือมองการไกลอะมองถึงอนาคตนะคะ ว่าตอนนี้คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะมันมั่นคงแล้วแหละ เพราะหนึ่งไม้เท้าก็คือมันเป็นแรงปรารถนาที่แบบมันผ่านมาแล้วไงนะคะ เขารู้สึกดีกับคุณ แต่ตอนนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องเหมือนแบบต้องเลือกในอนาคตว่า เขาจะทำยังไงนะคะ บางทีมันอาจจะสื่อถึงว่าถ้าคุณรอคำตอบ มันอาจจะเป็นในลักษณะที่แบบเหมือนเขาคิดหาคำตอบว่าเขาจะมาตอบกับคุณยังไงดี อะไรประมาณนั้นเนาะ นะ The World นะคะ ถามถึงความรู้สึกเขาเนาะ เขามองว่าคุณเป็น หนึ่งคนที่สำคัญในชีวิตเขานะ ถ้าดูแล้วคือเป็นในลักษณะที่แบบเนี้ยนะคะ เขาจับแน่นเลย นะคะแต่อีกอันนึงสิ่งที่เขาแบบยังไม่มั่นใจก็คือน่าจะเป็นในเรื่องของ การงานการเงินนะคะ ที่ไม่อยากหรือบางทีมันอาจจะสื่อในลักษณะที่แบบถ้าเข้ามาในความสัมพันธ์อ่ะเขาก็ไม่อยากที่จะเป็นภาระคุณ อยากจะเป็นในลักษณะที่แบบประคับประคองไปด้วยกัน คือไม่ใช่แบบ มาหนักอยู่ที่คุณในเรื่องของค่าใช้จ่ายหรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นก็ถึงขอเวลาในการสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ความรู้สึกของคนคนนี้เขามองว่าคุณน่ะ คือ คนที่สำคัญนะคะ คุณก็คือคนที่ อยู่ในหัวใจอ่ะอยู่ในชีวิตของเขา อยู่ในวงจรชีวิตของเขาที่เขาอยากที่จะเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งในโลก แห่งความจริงในโลกที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะ อันนี้คือในสิ่งที่ไพ่สื่อขึ้นมานะคะ ทีนี้มาดูต่อ นี่ไงเด็กถือเหรียญนะคะมันก็เหมือนกับ เป็นคำที่เขาเรียกว่าเขาบอกกับคุณแหละ เนาะขอเวลาเขาสร้างเนื้อสร้างตัวหน่อยแต่ว่าหนักแน่นแน่นหนักแน่นจริงจังจริงใจแน่นอนไม่เปลี่ยนนะคะคนคนนี้เนาะแต่มันอาจจะเป็นปัญหาแค่ว่า อยากจะให้ มีฐานะทางการงานการเงินที่มันดีกว่านี้นะคะ คือเขาไม่อยากที่เหมือนแบบพอเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แล้วหนึ่งละเป็นภาระของคุณสองละ นะคะถ้าการงานการเงินมั่นคงเขามองว่าความสัมพันธ์มันจะไม่สะดุด เนาะแล้วมันก็จะทำให้สามารถ ดูแลคุณได้ ในอีกระดับหนึ่งด้วยอันนี้คือในลักษณะคนคนนี้นะคะที่เขายังลังเลไม่ตัดสินใจในสิ่งที่คุณรออยู่เนี่ยนะคะมันเป็นในเรื่องของนี่แหละเขาติดปัญหาในเรื่องนี้นะคะไม่ใช่เพราะว่ามีใครอื่นหรือว่าอะไรนะคะอันนี้คือในสิ่งที่ไพ่สื่อขึ้นมาเนาะทีนี้นะคะ The Strength นะคะ ถ้าถามว่า ความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้ามองดูแล้วอะ มองว่าคุณเอาเขาอยู่นะคือถ้าเขาพร้อมอะ พร้อมในเรื่องของการงานการเงินน่ะ เขาก็ยอมที่จะอยู่ในการควบคุมของคุณพูดง่ายๆว่า ทั้งหัวใจทั้งชีวิตเขาเขาก็พร้อมที่จะมอบให้กับคุณนะว้าว โคตรโรแมนติกเลย <laughs> นะคะคือเป็นประมาณว่านี่แหละ คือเพราะว่าเขาจริงใจกับคุณไงรักจริงใจรักบริสุทธิ์มันติดแค่ในเรื่องของงานในเรื่องของเงินแค่นั้นเองเนาะ ถ้า มันเป็นในลักษณะที่แบบถ้าเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์คือไม่อยากเป็นภาระคุณอะ อยากเป็นคนหนึ่งที่ดูแลคุณด้วยนะคะอยากเป็นคนหนึ่งที่แบบแชร์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยเพราะฉะนั้นก็คือขอโฟกัสในเรื่องของการสร้างฐานะงานกับเงินที่มันมั่นคงก่อนถ้าเมื่อไหร่ตรงนั้นพร้อมนะคะความรู้สึกของเขาเหมือนเขาบอกกับคุณว่าเขาพร้อมที่จะมอบทั้งหัวใจทั้งกายให้กับคุณเลยแหละ ประมาณนั้นรอเขาหน่อยนะคะ นี่เขาตระหนักนะคะคือเขาตระหนักรู้ในความรู้สึกเขาแล้วแหละนะคะว่ามันเป็นความที่แบบเขาสัมผัสได้อะ จากความรู้สึกของเขาเลยว่าคุณน่ะคือคนที่เขาต้องการคุณคือดวงใจประมาณนั้นเนาะ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ5เหรียญบางทีมันอาจจะสื่อในลักษณะที่แบบมันเป็นช่วงช่วงนึงอะ ที่อาจจะใช้เวลาในเรื่องของการคิดต่างๆที่ไม่มีคุณอยู่แค่แบบระยะเวลาสั้นๆน่ะเขาก็รู้แล้วว่าเขาคิดถึงคุณแค่ไหนเขาขาดคุณไม่ได้ว้าวนะคะ ไพ่ขึ้นมาในลักษณะนี้เลยอู้รู้สึกว่าโรแมนติกมากนะคนคนนี้นะคะความคิดเขาเนาะตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เหมือนเขาแบบ คือเป็นในลักษณะที่แบบว่า ทั้งใจทั้งกายอะมอบให้เธอนะ ขอสร้างฐานะก่อนนะคะ ตระหนักดีแล้วว่าความรู้สึกทั้งหมด ในช่วงเวลาที่ห่างจากคุณ เขาคิดถึงคุณมาก เหมือนเขาสัมผัสอย่างแน่แท้ว่า ชีวิตนี้นะคะ คือคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคู่ชีวิตเขานะคะ อันนี้คือในลักษณะความรู้สึกของเขาเนาะ มาดูต่อสิให้จะบอกอะไรต่อ ห้าไม้เท้านะคะ คือใดๆแล้วนะคะ สิ่งที่เขากังวลก็กลัวเหมือนกันนะ ในช่วงที่รอการตัดสินใจ เหมือนในช่วงที่คุณรอว่าเขาจะยังไงต่อไปอ่ะเขาก็กลัวว่าคุณจะเข้าใจเขาผิดเหมือนกัน กลัวความไม่เข้าใจนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะ มันเป็นในลักษณะที่แบบว่า คุณน่ะคือดวงใจของเขา คุณคือคนที่เขาเลือก ที่ อยากจะให้เข้ามาเป็นคู่ชีวิต คุณคือโลกใบหนึ่งของเขาในปัจจุบันและก็อนาคตนะคะ ถ้าการเงินการงานเขาพร้อมนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เพราะเขายังไม่อยากที่จะเข้ามาเป็นภาระของคุณเนาะ เขาไม่อยากให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน มันอาจจะทำให้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันสะดุดได้ เพราะดูแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่คิดอะไรรอบคอบมาก เหมือนเขามองการไกลเลยอ่ะ เขารู้เลยว่า เหมือนเขาแน่ใจว่าหัวใจของเขาความรักของเขาอ่ะ ถ้าทุกอย่างการเงินการงานพร้อมนะคะ เขาพร้อมที่จะมอบใจมอบกายให้กับคุณคนเดียวอ่ะ ประมาณนี้เลย แต่สิ่งหนึ่งที่แบบ เขากลัวก็คือเหมือนเขามองไปถึงอนาคตอ่ะถ้ามีปัญหาเรื่องการเงิน ความสัมพันธ์มันต้องสะดุดแน่นอน เพราะฉะนั้นขอสร้าง ฐานะให้มันมั่นคงให้มันรู้สึกว่าเป็นที่พอใจที่สามารถที่จะพอเข้ามาแล้วไม่เป็นภาระคุณ แล้วก็สามารถที่จะ ดูแลคุณได้ในระดับหนึ่งเช่นกันอะไรประมาณนั้นนะคะ เนี่ยนะคะ คือเหมือนเขามองว่า เขามีคุณอยู่เขามีความสุข แต่ช่วงนี้ก็คือให้เวลาเขาหน่อย รอเขาหน่อยอะไรประมาณนั้น อันนี้คือในลักษณะที่เขาสื่อนะคะ นี่ The Sun นะคะ เพราะใดๆแล้วนี่แหละนะคะ มันสื่อถึงว่า เขาอยากที่จะสร้างความสุข เขาชัดเจนในความสัมพันธ์ เขาชัดเจนในความรู้สึก ขอแค่ตอนนี้นะคะ ให้เวลาเขาสร้างเนื้อสร้างตัวหน่อยนะนะคะ รอเขาหน่อย ถ้าคุณยังมีใจ รักมั่นใจในเขาคนนี้นะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้มีคนอื่น ใจเขานะคะ มองแล้วว่าตระหนักแล้วว่าคุณคือดวงใจ คุณคือคนที่เขาอยาก จะ เนี่ย ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะติดแค่ ในเรื่องของการงานการเงินเท่านั้นแหละให้เวลาเขาหน่อยนะคะอู้ว้าวสองถ้วยขึ้นมานะคะ ยืนยันชัดเจนนะคะจากหน้าไพ่นะคะตัวนี้คือแบบ จริงๆนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ คือเขารู้ว่าคุณคือดวงใจ ที่เขาอยากใช้ชีวิตร่วม นะคะซึ่งไพ่ตัวนี้นะคะพลังงานทั้งหมดนะบอกกับคุณว่า คุณไม่ต้องไปวิ่งตามเขาหรอกนะคะถ้าคุณมั่นใจนะคะคือตอนนี้คือคุณไปโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากจะทำในสิ่งที่มันทำให้คุณมีความสุขนะคะไม่ต้องไปวิ่งตามเขาเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ใช่ยังไงยังไงนะคะเขาก็จะวนกลับมาหาคุณเองเนาะ มันก็จะอยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละนะคะว่าพอการที่เขากลับมาร่วมตัดสินใจกับคุณน่ะ คุณยังจะรอเขาหรือว่ามองว่าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหม เนาะแต่นะคะตัวเขาเองเขามั่นใจแล้วก็ตระหนักแล้วว่าคุณคือดวงใจคุณคือคนที่เขาให้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน อยากที่จะเป็นคู่ชีวิต อยากที่จะทำให้คุณมีความสุขอยากที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์โดยที่ไม่เป็นภาระกับคุณ และอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันดำเนินการไปอย่าง มั่นคงราบเรียบไม่ติดปัญหาในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหาเขาอ่ะมีอยู่ก็คือ การเงินการงานที่อยากจะสร้างฐานะให้มันมั่นคง นะคะแล้วแน่นอนการพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณในหัวของเขามันมีอยู่แล้วว่าคุณคือคู่ชีวิตนะคะอันนี้ก็คือในความคิดของเขาคนนั้นเนาะเพราะฉะนั้นพลังงานจากการเล่าเรื่องนะคะในครั้งนี้เนาะมันเป็นในลักษณะที่บางทีคุณอาจ จะกำลังรอการตัดสินใจร่วมกับคนคนนี้เขาหรือเธอคนนี้ที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเพราะมองดูแล้วคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเริ่มมาจากความเป็นเพื่อนรู้จักมีมิตรภาพดีๆนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันหรอกนะคะมันเหมือนกับก็ไม่ได้หวือหวาแต่เราก็ดูแลเอาใจใส่กันมาเรื่อยๆนะพอมาถึงจุดๆหนึ่งมันอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจที่มันสำคัญอาจจะสื่อไปถึงการซื้อ พวกสิ่งที่มันแบบ ต้องจ่ายเงินเป็นก้อนหรือเปล่าอาจจะเป็นบ้านที่ดินหรืออาจจะรวมไปถึงการวางรากฐานอนาคตซึ่งคนคนนี้เนาะด้วยที่ลักษณะเขาอาจจะมีความเป็นธาตุดินความนิ่งเวลาคิดอะไรเขาจะมองการไกลใช้เวลาคิดเยอะไตร่ตรองเยอะคิดใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นด้วยความที่เขาไม่อยากที่จะเอาเปรียบคุณนะ เขาถึงต้องคิดนานแล้วเขาก็มองว่าตอนนี้สิ่งที่เขายังไม่โอเคก็คือในเรื่องของ ฐานะทางการเงินของเขาที่แบบมันยังไม่มั่นคงพอเวลาเข้ามาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน หรือว่า สร้างหลักปักฐานร่วมกันน่ะถ้ามีปัญหาในเรื่องการเงินเขามองถึงเลยว่ามันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ ไม่ smooth อาจจะมีปัญหาในความสัมพันธ์ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นในความไม่พอใจในเรื่องของสถานะทางการเงินการงานของเขา เขาถึงต้องการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว เขาขอเวลาคุณนะคะ แต่ความรู้สึก ของเขาเขาตระหนักแน่นอนว่าคือคุณนะคะ สิ่งที่เขากังวลก็กลัวว่าคุณจะเข้าใจผิดเหมือนกันนะว่า ที่แบบเขาไม่ชัดเจนหรือว่าไม่แบบลงหลักปักฐานสักทีนึง ไม่ตัดสินใจสักทีนึง เพราะมีคนอื่นหรือเปล่า จริง ๆ แล้วเขาไม่มีใครนะคะ มันติดแค่เงินกับงานแค่นั้นแหละที่เขาต้องการที่จะสร้างฐานะให้มันมั่นคง เพื่อที่จะไม่เป็นภาระเพื่อที่จะสามารถมั่นใจในระดับหนึ่งว่า เมื่อมีคุณเข้ามาเป็นคู่ชีวิตแล้วสามารถที่จะ take care ดูแลคุณได้เช่นกัน ไม่เป็นภาระ อันนี้คือในลักษณะของเขาคนนี้ในความคิดของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ